กูรูเผยเงื่อนไขอาจทำให้ชาก้าโบกมือลาอาร์เซนอลซบตัก Liverpool หรือแมนซิตี้ก็ได้ โรม่าเคลียร์ชัดอนาคตฟีร์มิโนและก็ข่าวจูเวนตุสทาบทามมาร่วมทีมนะ ฟาบินโญพูดถึงความสำคัญของการเพิ่มเวลาในการลงเล่นในปรีซีซั่น มิลเนอร์โชว์ฟิตวิ่งเข้าเส้นชัยก่อนซาร่าไม่เห็นฝุ่นเลยนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยทางแพดดี้เคนนีอดีตนายด่านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะฮะและก็ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ให้สัมภาษณ์แสดงทัศนะกับทางฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุเหตุผลที่อาจจะทำให้บูกาโยซาก้าอำลาทีมอาร์เซนอลซบตักเพื่อนร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่าง Liverpool หรือแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์หน้าโดยลูกหม้อไอ้ปืนใหญ่ก้าวขึ้นมาเดบิวต์กับทีมในฤดูกาล 2018 ก่อนที่จะสถาปนาตนเองเป็นหนึ่งในแข้งคีย์แมนแห่งถิ่นเอมิเรตสเตเดียมตั้งแต่ซีซั่น 2019 ถึง 2020 เป็นต้นมาโดยเจ้าตัวนั้นยังทำสถิตินะฮะเป็นดาวซัลโวสูงสุดของทีมเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมากับสถิติ 12 ประตูจากการลงเล่น 13 นัดรวมทุกรายการพร้อมกับอีก 7 แอสซิสต์ อย่างไรก็ตามสัญญาฉบับปัจจุบันของซาก้ากับต้นสังกัดกำลังจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ 2024 และจนถึงเวลานี้ยังไม่มีความคืบหน้าในสัญญาฉบับใหม่กับเขากับทางอาร์เซนอลแต่อย่างใด ผมคิดว่าอาร์เซนอลจะจบฤดูกาลนี้ด้วยอันดับที่ 4 เคนนี่ได้กล่าวเริ่มต้นคาดการณ์ถึงผลงานของปืนโต ผมชอบนักเตะใหม่นะที่พวกเขาซื้อมาร่วมทีมทั้งเซซุสและก็ชิเซนโกผมคิดว่าซาก้าไม่อยากจะรีบร้อนจดปากกาผูกมัดในสัญญากับทีมหากพวกเขาพลาดตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรายการนี้ก็อาจจะไม่แปลกใจหากเขาจะย้ายทีมเขาอาจจะมองหาทีมที่เป็นเจ้าประจำในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่าง Liverpool หรือแมนเชสเตอร์ซิตี้กระทั่ง chelsea ก็อาจจะมีได้อย่างน้อยก็ต้องเป็นทีมที่การันตีในการมีส่วนร่วมในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวมันดูเป็นเรื่องยากอยู่สักหน่อยเมื่อเจ้าตัวนั้นยังมีสัญญาผูกมัดกันอีกนานกับสโมสรและคาดกันว่าจะต้องใช้ข้อเสนอมูลค่าจำนวนไม่น้อยสำหรับดีลนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier one นะฮะออกโรงเคลียร์ข่าวเรื่องที่จูเวนตุสเดินหน้าทาบทามโรเบโต ฟีร์มิโนดาวเตะ Liverpool สโมสรแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปร่วมทีมโดยเขาระบุว่าเรื่องดังกล่าวนั้นยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าแต่อย่างใด จากการรายงานของเอเครมคอนเนอร์และก็ชูโตจูฟที่ระบุตรงกันนะว่าทีมเจ้าม้าลายนั้นตัดสินใจยื่นข้อเสนอหงแดงเป็นจำนวนกว่า 20 ล้านปอนด์เพื่อจะเป็นค่าตัวของกองหน้าชาวบราซิเลียนแต่ตัวเลขดังกล่าวนี้ยังไม่เป็นที่พอใจของทีมจากทางเมอร์ซี่ไซด์สักเท่าไหร่นักและจะมีการยื่นข้อเสนอเข้ามาใหม่กันอีกครั้งซึ่งโรมาโน่ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ผ่านทางเว็บไซต์ Crack Offside โดยเปิดเผยนะว่าจนตอนนี้จูเวนตุสยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอกับทาง Liverpool ในการดึงฟีร์มิโน่ไปร่วมทีมเลยสถานการณ์ยังอยู่ในความเงียบงันเจเกนคอปมองว่าเขายังเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาต้องการใช้นักเตะจำนวนมากในการที่ฟุตบอลโลกกำลังจะมาถึง ในความเห็นของผม ผมเนี่ยไม่ได้มีโอกาสที่จะลงสนามอย่างสม่ำเสมอในช่วงซีซั่นนี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย เพราะเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงคนหนึ่ง ผมแน่ใจนะว่าเขามีศักยภาพมากมาย ที่จะช่วยทีมของทางเจเก้นคล็อปได้ แต่ถ้าเขาสามารถหาสโมสรที่ให้โอกาสในการลงเล่นเป็นนักเตะตัวหลักได้ เขาจะดึงเวทมนต์ที่มีอยู่กลับมาอีกครั้ง การย้ายออกจากทาง Liverpool นั้นเป็นเรื่องที่ยากนะ แต่ว่าเขาก็ขายนักเตะออกไปมากมายทั้งซาดิโอมาเน่ ทาโกมิ มินามิโนะ และก็ดิวักโอริกี้ ซึ่งผมก็เชื่อนะว่าจะมีนักเตะที่ถูกขายออกไปอีกอย่างแน่นอน โรมาโน่คนนี้ก็ได้กล่าวชิงช้ายเอาไว้ ฟาบินโญกองกลางตัวรับชาวบราซิเลียนของทาง Liverpool ได้พูดถึงระดับความฟิตของตนเองที่ใกล้ถึงจุดที่จะลงเล่นเต็ม 90 นาทีได้อย่างสบายแล้ว Liverpool ลงเตะปรีซั่นนัดที่ 3 ไปเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยในเกมนี้ทางเจเก้นคล็อปเริ่มให้นักเตะหลายคนลงเล่น 60 นาทีเพื่อปรับระดับความฟิต ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเป็นอย่างมากในการเตรียมความพร้อมทีละขั้นตอนก่อนจะเปิดฉากฤดูกาลใหม่อย่างเต็มตัว โดยเขาได้บอกว่าใช่มันสำคัญสำหรับผมและสำหรับนักเตะคนอื่นๆที่จะเล่นด้วยเวลาที่มากยิ่งขึ้นอีกนิดหน่อยในเกมนี้ที่ชนะแอร์แบร์ซิกไป 5-0 ฟาบินโญพูดถึงโอกาสในการเล่นที่ค่อยๆเพิ่มมากยิ่งขึ้น เกมที่แล้วกับทางคริสตัลพาเลซนี้ผมเล่นไปทั้งหมด 45 นาที เมื่อวันสำคัญที่จะชัก 60 นาที ตอนนี้สภาพร่างกายของผมต้องการเวลาเล่นที่มากขึ้น มันรู้สึกดีขึ้น คุณรู้สึกเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ในสถานการณ์ที่ต้องกดดันจนถึงการวิ่ง สถานภาพดีขึ้นแล้วในตอนนี้ ดังนั้นมันดีสำหรับผมและก็เด็กๆด้วย เด็กๆบางคนเล่นได้ถึง 60 นาที บางคนก็ 30 นาที บางคนก็ 45 นาที มันสำคัญสำหรับทุกคนนะ ที่ได้เรียนรู้จังหวะ มันรู้สึกนะว่ากับ 1 ชั่วโมงที่ผมเล่นนั้นคือสิ่งที่ดีที่สุดในครั้งนี้ เจมมิเนอร์กองกลางตัวเก่าของทางหงแดง Liverpool โชว์ความฟิตพุ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกอีกครั้งในการวิ่งกับทางเพื่อนร่วมทีม แถมทิ้งห่างอันดับ 2 ยังไม่เห็นฝุ่นกันอีกด้วย โดย Liverpool ไปเข้าแคมป์ฝึกซ้อมที่ออสเตรียในเวลานี้ โดยมีโปรแกรมลงเตะปรีซีซั่นในเกมที่ 4 กับทางเรดบูลซัลซ์บวก ช่วงเวลาตี 1ของวันที่ 27 กรกฎาคม โดยล่าสุดในการซ้อมทางทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการของสโมสรได้ออกมาโพสต์คลิปบรรยากาศการฝึกซ้อมของทีม ซึ่งสตาฟโค้ชทีมได้ให้นักเตะทีมจำนวนหนึ่งมาวิ่งรอบสนามซ้อม โดยช่วงแรกเนี่ยทุกคนก็วิ่งก่อกลุ่มประคองกันไป แต่พอถึงช่วงที่ต้องเร่งฝีเท้ากลายเป็นมินเนอร์ดาวเตะวัย 36 ปี ของทีมสามารถเร่งความเร็ววิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก ทิ้งอันดับ 2 อย่าง Mohamed Salah แบบไม่เห็นฝุ่นสำหรับทางมินเนอร์นั้นได้รับการยกย่องให้เป็นปรมาจารย์ด้านการดูแลรักษาสภาพร่างกายของตนเอง เขาไม่เคยดื่มแอลกอฮอล์และเลือกกินแต่อาหารที่มีประโยชน์ นอกจากนี้ยังเคยมีการเปิดเผยได้ว่ามินเนอร์ครองที่ 1 ในการทดสอบสภาพร่างกาย ภายในแคมป์หงแดงมาทุกปี นับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาอยู่กับทีมเมื่อปี 2015 ในครั้งนี้ ฮาวิเดวีเซ็นสัญญาฉบับใหม่ออกไปกับสโมสร Liverpool เป็นที่เรียบร้อย โดยผู้รักษาประตูวัย 19 ปีนะฮะมีช่วงซัมเมอร์ที่ประสบความสำเร็จกับทีมชาติอังกฤษ U19 ปี ที่คว้าแชมป์ยูโรได้ในช่วงต้นเดือนนี้ หลังจากร่วมเป็นหนึ่งในการซ้อมของทีมชุดใหญ่อย่างสม่ำเสมอ เขาคนนี้เดินทางไปกับทีมของเจเกนคอฟในการทัวร์พาริสันของสโมสร และก็ได้ลงเล่นกับทางคริสตัลพาเลซในสิงคโปร์ โดยเดวี่คนนี้ลงเล่นอีกครั้งในค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ในเกมที่หงแดงเก็บชัยชนะไป 5-0 ในการเยือนไลป์ซิกก่อนจะเข้าแคมป์ฝึกซ้อมยาว 1 สัปดาห์ในออสเตรีย หลังจากเข้าร่วมอะคาเดมี่ระดับ U19 ปี เขาพัฒนาขึ้นมากล่าวว่ากลุ่มอายุต่างๆ และก็เป็นกำลังหลักของทีมชุด U18 ปี ที่เข้าถึงนัดชิงชนะเลิศ FA Youth Cup ในปี 2021 โดยปีนั้นเขายังมีรายชื่อบนม้านั่งสำรองของทีมชุดใหญ่ในเกมแชมเปี้ยนลีกกับทางไลป์ซิก และก็รอก่อนรอบรองชนะเลิศกับทาง Real Madrid โดยในการที่แล้วเดวี่ยังก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องนะฮะ โดยเก็บคลีนชีทในการเยือนแอนฟิลด์ให้กับทีมชุด U23 ปี ในเกมกับทางอาร์เซนอลและก็ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการดวลจุดโทษรอบ 16 ทีมสุดท้าย ที่เอาชนะเก่งในศึกยูฟ่ายูธลีกในช่วงเดือนมีนาคมในครั้งนี้ โครัลบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษหั่นราคาให้ดาร์วิน นูเยสหัวหอกคนใหม่ Liverpool ขึ้นมาเป็นเต็ง 4 ร่วมกับทางซนฮึงมินกองหน้าท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ที่จะคว้ารางวัลดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลใหม่นี้ หลังดาวยิงอุรุกวัยเหมาคนเดียว 4 ประตูให้กับทางหงแดง Liverpool ในเกมอุ่นเครื่องไปแล้ว โดยนูเยสเพิ่งทำคนเดียว 4 ประตูนะฮะในเกมอุ่นเครื่องปรีซันที่หงแดงบุกไปถล่มแอร์แบร์ไลป์ซิกทีมแกร่งจากเยอรมัน 5-0 วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาทางนี้ปรันภูเมืองผู้ดีจัดแจงหั่นราคานูเยสจาก 14-1 แทง1จาก14 ไม่รวมชุน ลงมาเหลือ 12-1 แทง1จาก12 ไม่รวมชุน รั้งเต็ง 4 ร่วมกับทางฮงมิน ขณะที่เต็ง 1 ยังคงเป็นเออร์ลิงบาวฮาแลนด์กองหน้าคนใหม่ของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่อัตราต่อรองอยู่ที่ 5-2 แทง2จ่าย5ไม่รวมทุน ขณะที่ทาง Mohamed Salah ปีกคนเก่ง Liverpool รั้งเต็ง 2 ที่อัตราต่อรองอยู่ที่ 9-2 แทง2จ่าย9ไม่รวมทุน ตามมาด้วยแฮร์รี่เคนดาวยิงสเปอร์ที่เป็นเต็ง 3 ราคา 6-1 แทง1จ่าย6ไม่รวมทุน โดยอัตราต่อรองดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล 2022 งานนี้อันดับที่ 1 ก็จะเป็นเออร์ลิงบาวฮาแลนด์ 5-2 แทง2จ่าย5ไม่รวมทุน อันดับ 2 เป็น Mohamed Salah 9-2 แทง2จ่าย9ไม่รวมทุน อันดับ 3 เป็นแฮร์รี่เคน 6-1 แทง1จ่าย6ไม่รวมทุน อันดับ 4 เป็นดาร์วิน นูเยส 12-1 แทง1จ่าย12ไม่รวมทุน อันดับที่ 5 เป็นซนฮึงมิน 12-1 แทง1จ่าย12ไม่รวมทุน อันดับที่ 6 เป็นคริสเตียโน โรนัลโด 14-1 แทง1จ่าย14ไม่รวมทุน และอันดับที่ 7 เป็นกาเบรียล เซซุส 16-1 แทง1จ่าย16ไม่รวมทุนในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ